ฮัลโหล สบายดีไหมครับ วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม พ.ศ. 2506 ครับผม พ.ศ. 2521 ครับผม เหรียญที่2ครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหรียญแรกกันเลยครับผม นี่ครับเหรียญแรกความสวยสดงดงามนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ครับ นี่ครับความสวยสดงดงามเป็นแบบนี้ครับผม ด้านหลังครับผมเป็นยันตะกร้อนะครับผม เหรียญที่2ครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับความสวยสดงดงาม 2521 นะครับเหรียญที่2ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้างครับผม เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมความคมชัดเจนนะครับผม นี่ครับความสวยสดงดงามนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับความสวยนี่ครับ ความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับนี่ครับนี่เป็นพ.ศ. 21นะครับผมกับพ.ศ. 06นะครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมดูรอบข้างครับนี่ครับ ความสวยสดงดงามครับผม ด้านหลังครับผม นี่ครับด้านหลังครับผม ครับนี่ครับความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ นี่ครับดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้าความสวยสดงดงามครับผมนี่ครับผมจะมียันอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับนี่ครับด้านหน้าชมกันชัดๆนะครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ